สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Black พี ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก เอ่อ แจก แอดออนเนาะ แอดออน แอดออนภาพการ์ตูนนะครับ เหมือนมากเลยครับ นี่ผมก็จะมาแจกนะครับท่านผู้ชม ก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนะครับท่านผู้ชม ก็ ก่อนผมจะลงคลิปก็อีกนานเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ อืม ผมก็ ขอโทษเมื่อกี้นะ เมื่อกี้มี มันเงียบไป ก็ ถ้าทุกคน อยากได้ อยากได้นี่ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ แล้วก็จะสอนโหลดใต้คลิปนะครับทุกคน ก็ ก็มันมีของหลายอย่างเลยนะ ที่เหมือนการ์ตูน อันนี้ไม้ ไม้สัก ก็ดูเลย เดี๋ยวผมจะวางให้ดู อืม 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 นี่ ผมก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับท่านผู้ชม ผมติดเรียนนะครับ การบ้านเยอะเลย ก็ ดูไปแล้วกัน ไม่มีอะไรพูด ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานเนาะ ก็ที่ใครอยากได้นะ ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวสอนโหลดท้ายคลิปนะครับทุกคน ผมจะพาไปดูน้ำนะ โอ้ มีแต่น้ำแข็งใช่ อืม งั้นผมจะ ลงในน้ำเลย ว้าว ในน้ำมืดตึ๊ดๆ แต่ก็สวยอยู่นะ อืม ขึ้นไป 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 อืม โอเค ขึ้นไปสิเอออ้อทับฉันอีก อืมฮึอืม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กดติดตามให้ด้วย คลิป คลิป คลิปที่ภาษาไทยนะครับ ก็มีคนดูหนึ่งพันคนแต่ ที่ตามมันน้อยมากเลย ก็ ไปชมคลิปดาวน์โหลดกันได้แล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวไม่ใช่ ผมจะพาไป ดูนั่นก่อนค่อยไปดูการดาวน์โหลด อืม ก็ไปดูกันเลยวิธีการดาวน์โหลด อ่า ก็มาถึงวิธีการโหลดแล้วนะครับทุกคน ให้ทุกคนกดไปที่ที่เก็บข้อมูลภายในนะครับ เนี่ยที่เก็บข้อมูลภายใน แอป อี เอส File นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ กดติดตามผมก่อน โอเค ไปเลย จากนั้นให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด แล้วก็จะเจอไฟล์นะครับ ให้กดไปที่ไฟล์นะครับ กดไป จากนั้นกดคำว่าเปลี่ยนชื่อ จากนั้นให้ลบไอ้พวกนี้ออกนะครับ <coughs> นี่ ลบจุดด้วย แล้วกดตกลงเลยนะครับ นี่ตกลง จากนั้นก็จะได้ไฟล์แบบนี้ครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเกม Minecraft นะครับ กดเฉพาะครั้งนะครับ นี่มันก็จะเข้าเกม Minecraft เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ มันจะเด้งมาแบบนี้นะครับ ของผมมันจะเฟลนะครับ เพราะผมลงไปแล้วนะครับ พอทุกคนลงเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ เดี๋ยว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 เนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ resource pack นะ ผมออกมาแล้ว เนี่ย มันจะเป็นภาพธรรมดานะครับ ที่ทุกคนเข้ามานะ มันจะเป็นภาพธรรมดาแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ Resource Pack เนี่ย กดตรงนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ Resource Pack หา Resource Pack นี่ จากนั้นทุกคนกดสมุดหนังสือ กด Resource Pack แล้วก็จากนั้นก็กดอันนั้น จากนั้นก็ไปดู จากนั้นก็กดกลับนะครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่ เป็นง่ายๆเลยนะครับ ก็ ลงเล่นได้ตามปกติเลย นี่นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยครับ